ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะตกปลาท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอยู่นะครับผมนักกีตาร์นะครับ วันนี้นักกีตาร์ก็มีโอกาสมาออกทริปหนึ่งนะครับทริปนี้ เป็นหมายที่นักกีตาร์มาเช็คไว้ตั้งแต่ เมื่อวันซืนนะครับ เป็นหมายหนองหานนะครับ วันนี้นักกีตาร์มากับน้าหนุ่มน้าหนุ่มเป็นไต่ให้วันนี้นะครับ โอเค นักกีตาร์ก็มากบยางหลายรุ่นวันนี้เราก็เล่นหลายๆรุ่นเลย ได้หนึ่งแต้มแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยตัวไหนเด็ดแล้วก็มีคลิปให้น้าๆได้ติดตามครับผมโอเค วันนี้นักกีตาร์ก็ จะเอาเหยื่อ มาให้น้าหนุ่มใช้ทดลองดูว่ากบยางแซ่บเว่อร์ของเราเนี่ยมันจะเหนียวมันจะนุ่มมันจะเด็ดสักแค่ไหนโอเค สมคำล่ำลือหรือเปล่า โอเคนักกีตาร์จะให้เหยื่อนะหนุ่มไปใช้ทดลองดูว่าปลาช่อนหนองหานเนี่ยดับแนวแน่นอนโอเคไป เราให้นัดเหยื่อช็อกเกอร์กับน้าหนุ่มดีกว่าครับช็อกเกอร์แล้วก็ตาเทพครับ วันนี้ให้น้าหนุ่มพาออกหมายครับ วันนี้ช็อกเกอร์เป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่ายนะครับ ตัวใหม่บิง ตัวใหม่จะมี2รุ่นนะครับบิงโกแล้วก็ ช็อกเกอร์ครับ2รุ่น นี่ครับนักกีตาร์ก็จะให้น้าหนุ่มนะครับผม
อ๋อครับ
เหยื่อไปใช้ครับผม
โอ้ครับผม
คุณตานั่งดูให้คุณตาอีกตัวหนึ่งครับโอเค
ขอบคุณมากเลยครับผม
โอเคครับวันนี้นักกีตาร์ก็มาที่หนองหานนะครับนักกีตาร์ก็ เช่าเรือ1 วัน ตอนนี้นักกีตาร์มาสาย ให้น้าหนุ่มนั่งรอเกอร์เลยนักกีตาร์ก็เติมน้ำมันอยู่นะครับ โอเค เป็นการไม่เสียเวลาเราไปโชว์ผลงานกันเลย Let's go ไป
อันนี้ครับผมครับ เดี๋ยวนะ
หวัง หวัง ตัวดีสิ เขาตากลาง มันถอยเห็นบ่ ผีเรียกว่าผีป่า ไอ้พูดว่า
ได้คลิป
เรือโยกพอดีว่าไง
อยู่โอ้โห
โอเคครับผมนะ ตัวนี้โอ้ยแรงดีมากเลย ไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นโอเค ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น โอ้ยแรงไม่ดีมากเลยครับไม่ขึ้น
โอ้เป็นโล
ไม่ยอมขึ้นเลยครับ ไม่ยอมขึ้นเลยครับ เฮ้ย ไม่งัดดีมากเลย งัด
ฝาโลนี่สะดวก โอ้บวกโอ้ยยกเลย
ตัวนี้มี2 โลครับนะ เกือบ2
โอ้
กัดช็อกเกอร์ครับผม ได้กี่บอล
ใช่
นี่ครับ โอ้มันกัดตุ้มเมื่อกี้โอ้โหแรงเยอะชิบหาย
โอ้
กดลงพื้นเลยครับ
ขอถ่ายรูปหน่อย
โอเคนักกีตาร์เจอปลาช่อนเกือบ2 โล
เกือบสอง
นี่น่าจะมีติดไซส์โล6โล7ครับตัวนี้ ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริง
ว้าว สวย
นี่มันโดน ปลาตัวไหนกัดหางไม่รู้เนี่ย
ปลาเป้าปลาเป้ากัด
ครับ ตัวนี้กัดช็อกเกอร์เข้านะกัดช็อกเกอร์ขนาด 3.2 เซน สุดยอด